สวัสดีครับ ผมนายสมบัติ ดุกล้า ครูกศน.ตำบลวังไทรคำ ขอรายงานแบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่กศน.ตำบลวังไทรคำ กศน.ตำบลวังไทรคำ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ได้ใช้สถานที่ในการจัดการเรียนการสอน บริเวณอาคารด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลวังไทรคำ โดยมีสถิตินักศึกษาตำบลวังไทรคำปีงบประมาณ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ระดับประถมศึกษาชายสองหญิงสองรวมเป็นสี่ มัธยมศึกษาตอนต้นชายสิบเอ็ดหญิงแปด รวมสิบเก้า มัธยมศึกษาตอนปลายชายยี่สิบเอ็ดหญิงสิบแปดรวมสามสิบเก้า รวมนักศึกษาทั้งหมดหกสิบสองคน โดยมีการนำเสนอเป็นตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม เอส โดยมีข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทร ลิงก์เว็บไซต์ ครบถ้วน รวมถึงข้อมูลสาสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ จำนวนผู้ใช้ จำนวนผู้เข้ารับการรับบริการในพื้นที่ โดยมีนายสมบัติ ดุก้า ครูกศน.ตำบลวังไทรคำ เป็นเลขานุการคณะกรรมการกศน.ตำบลวังไทรคำ โดยมีนายประสิทธิ์สมงอน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังไทรคำเป็นประธาน มีนายยนต์ใจยังเป็นกำนันตำบลวังไทรคำเป็นรองประธาน โดยมีการรายงานการดำเนินการจัดกิจกรรมให้เป็นปัจจุบันในระบบ ดี เอ็ม เอส หกห้า ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลวังไทรคำ มีแผนจุลภาคประจำปี สองพันหกสิบห้า โดยการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในหมู่บ้าน โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการประชาสัมพันธ์และประชาคมความต้องการ โดยมีการทำแผนลงในระบบฐานข้อมูลรายงานผล ดี เอ็ม ไอ เอส และหลังจากนั้นได้จัดกิจกรรมตามที่ ได้ลง ไว้ และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่เจ็ดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีโครงการพัฒนาอาชีพค่าเป้าหมาย สิบสี่ ผลการดำเนินงาน สิบเก้า โครงการทักษะชีวิต เป้าหมาย สิบห้า ได้ สิบห้า โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมาย สิบสี่ ได้ สิบห้า โครงการดิจิทัลชุมชนเป้าหมาย สิบห้า ได้ สิบห้า โดยมีการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร จากถั่วลิสงณบ้านป่าฝางหมู่ที่ห้าตำบลวังไสคำระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก สิงหาคม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ด คน โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการทำเนื้อแดดเดียวจำนวน ห้า ชั่วโมงณบ้านปงวังหมู่สาม ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หก คน โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการทำแหนมสมุนไพรจำนวน สิบ ชั่วโมง ณ บ้านปงวังหมู่สาม ตำบลวังไทรคำ ระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการ การส่งเสริมสุขภาพด้วยสมุนไพรไทย วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านป่าสัก หมู่ที่เจ็ด ตำบลวังไทรคำ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ บ้านทุ่งฮีหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังไทรคำ และโครงการอบรมการค้าออนไลน์ยุทธศาสตร์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์สู่ออฟไลน์ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลวังไทรคำ ตัวชี้วัดที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย โดยมีการศึกษาพัฒนาอาชีพร้อยละของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไป ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิมเพิ่มมูลค่า การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตร้อยละของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองและครอบครัว การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม และชุมชนร้อยละของผู้จบการศึกษานำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและตนเอง การจัดการศึกษา เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร้อยละของผู้จบการศึกษานำความรู้ไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โดยมีการติดตามผลการดำเนินงานหลังจากจัดกิจกรรมหนึ่งเดือน โดยมีความ ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ต่างๆ โดยมีการสรุปรวบรวมเป็นรูปเล่ม ตัวชี้วัดที่เก้าจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดกิจกรรมในกศน.ตำบลซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ และกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนของนายอภิวัฒน์วังที ด้านผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยกิจกรรมบริการการอ่านรถมินิโมบายเคลื่อนที่ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด และการ มอบหนังสือจากอาสาสมัครกศน.อำเภอวังเหนือ ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ดจำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน โดยมีกิจกรรมส่งเสริม ให้ กลุ่มเป้าหมายได้เรียนรู้ ได้อ่านหนังสือ ที่ มีคุณค่า และราคาถูก ใน บ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ดระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยร่วมประชุมเพื่อจัดการวางแผน พัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แผนระยะยาว ห้า ปี การประชุมเพื่อวางแผนการ ทำกิจกรรมผู้สูงอายุตำบลวังไทรคำ เข้าร่วมประชุมและ ปฏิบัติการพัฒนา ของตำบลวังไทรคำร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมประเมินชุมชนพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ร่วมประชาสัมพันธ์นักศึกษากศน.ร่วมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย ส่วนหนึ่งกศน.ตำบลวังไทรคำได้รับงบประมาณอุดหนุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังไทรคำ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรูปแบบสเต็มศึกษาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการทำเตาชีวมวล อีกกิจกรรมหนึ่ง กศน.ตำบลวังไทรคำได้รับงบประมาณอุดหนุนประจำปีงบประมาณ จาก สสส โดยผ่านเครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลวังไทรคำ โครงการอาสายุวกาชาดจิตอาสาดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรัง ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนำนักศึกษา ซึ่งเป็นอาสายุวกาชาด ร่วมพัฒนา ในชุมชนและนำของบริจาค มอบให้ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรัง ตัวชี้วัดที่ สิบสอง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานเทียบระดับปีการศึกษา หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนักศึกษา จำนวน ห้า คน ห้า ท่าน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย โดยความร่วมมือของ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลและกกต.จังหวัดลำปาง ทำกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้โครงการ ยู ทู ที for บี ซี จี โครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยระดับตำบล ร่วมกิจกรรมส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการพลังกศน.พลังอาสาสมัครกศน.สู่การศึกษาตลอดชีวิต การพัฒนาตนเอง ครูกศน.ตำบลได้ อบรมผ่านเครือข่าย โดยใช้ระบบออนไลน์ มีการพัฒนาโครงการพัฒนาบุคลากรด้านอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ให้ครูกศน.อำเภอวังเหนือ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โดยนำเสนอเรื่องของสปายดีวิถีทุ่งฮี โดยนางสมพรใจคำ เป็นวิทยากร มีกิจกรรมที่สร้างเสริมประสบการณ์ และ สร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย โดยใช้น้องยุรพิชยาศรีชยานัท ในการนำเสนอ และส่งเสริมการขายผ่านออนไลน์ และ เริ่ม ใช้ในระบบเครือข่ายออกบูธงานต่างๆ กศน.ตำบลวังไทรคำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ